อาราธนาพระบุญญายังขมอมแต่งดาดีนอมพร้อมเครื่องสักการะบูชาธรรมแก้วแววเวียงนักขราด้วยดวงดอกมาลาปุ่นแป้งมางามยิ่ง น้อมสรรพสิ่งอันแม่นยิ่งมังคลาถวยเทพบาทาน้อมขมาแนบอิงให้ฝูงถวยข้าเพิงบุญญาประเสริฐสิ่งเป็นโพกังแก้วกิ่งมิ่งอาณานานเทิน น้อมวาสาธุการ บุญโปกเกตเก่าให้เนายังอยู่สารานสมผู้ข้าวายวาน หลวงปู่เหลืองฉันทาคโม